ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียง ยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอ จะได้ไหม <laughs> ก็สวัสดีครับวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาครับเหนื่อยครับวันนี้ ก็เล่นเฟซด้วยวาง ก็คิดถึงเพื่อนเฟซเฟซทุกคนเลย รักทุกคนนะ <laughs> อืมก็อืม ก็ฝากขอโทษด้วยพี่ๆคนที่ให้ผมอัดพวกครีมสบู่อะไรอะ <laughs> ผมช่วงนี้ผมงานผมยุ่งนะครับแล้วก็ ผมก็ขอโทษแต่ผมแต่ผมทำให้ครับ <laughs> แต่ตอนนี้ผมขอ เรื่องงานตอนนี้พวกงานออเดอร์ที่ผมทำโหสึกวุ่นวุ่นวายมากเลยครับตอนนี้ อืม แล้วก็ฝากขอโทษพี่ๆด้วยที่เขาให้ผมไปเล่น อะไรเข้าชงเข้าฉากอะครับพี่เขาโทรมาครับโทรหาผมอะผมต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้ยิงนะครับ <laughs> แต่ น่าจะผมก็หน้าที่การงานผมอะผมผมก็ต้องรับผิดชอบของผมนะครับเพราะผมไม่ใช่นักแสดงครับ <laughs> เหมือนพี่เก่งอะเก่งในพางเขาไปเขาทำได้เขาเป็นนักแสดงครับ ผมเป็นนักขับรถครับ <laughs> เอ้ยเป็นคนขับรถครับ แล้วก็หน้าที่ผมก็ต้องทำอยู่ครับอืมไม่งั้น <laughs> ไปขายนมครกแน่ครับ <laughs> ก็ยินดีครับก็ ฝากบอกพี่ๆด้วยว่าอืม แบบว่า ผมยินดีครับแต่ขอ <laughs> ล่วงหน้าหน่อยนะครับ อืมผมก็ได้วางแผนงานครับอืมจะได้ไม่เสียงานทางทางผมด้วยครับ วันนั้น ต้องใส่ได้ซองขาวครับ <laughs> ไม่ใช่เงินเดือนนะครับ <laughs> ไปไหนก็ไปเถอะ <laughs> ครับก็ ฝากขอโทษด้วยครับอืมผมยินดีครับพวกผมก็เพิ่งเข้ามาในวงการใหม่อืม ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย อืม ครับ <laughs> ก็ ยังไงอ่ะอุ๊ยอุ๊ย ก็ อืม ก็ฝากเพื่อนในเฟซด้วยอ่ะ <laughs> ว่าผมกดขอเป็นเพื่อนอ่ะอะไรอ่ะแอดมาอะไรนะ แอดมา ทำไมอะไร หาคุณพ่อเหรอโอ้โห ว่าแรงครับ <laughs> แล้วไม่ไลค์อ่ะผมก็ต้องมีหน้าที่การงานครับผมไม่นอนครับ ทุกวันผมนอนที่ไหนครับงานผมทำทุกวันเลยไม่มีวันหยุดด้วยคนอื่นเขายังมีวันหยุดนะครับ ผมไม่มีวันหยุด จะหยุดอ่ะ ก็คิดถึงเพื่อน เฟซและคนที่ผมเป็น เอฟ ซี นะครับ แอบปลื้มอยู่แต่ก็ เคยรักปะครับเล่นเฟซไปนะแล้ว แอบรักอะโหผมเป็นเลยนะ <laughs> ขั้นรุนแรงเลยนะครับอืมก็ ทำไงได้อ่ะ เพราะคนไม่จำเป็นนะครับก็ ต้องเราก็ต้องดูครับอันไหนคือเรื่องจริงนะเรื่องเท็จนะครับ ก็ฝากขอโทษด้วย <laughs> อืมแต่ก็คอนเซ็ปต์เดิมกัน ยังตามหารักเหมือนเดิมเนาะ รู้ปะ <laughs> อืม ใช่ครับอืม ก็คงแค่นี้นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวคุยกัน ในในเพจกันนะครับถ้าอยากเจอผมก็ผมก็ยินดีนะครับ รักทุกคนครับอืมจริงปะ รักนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย